มากินขนมจีนกันนุชเด้อพี่น้องเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนุชเนาะ มันไม่ใช่แท็บเล็ตเลยโทรศัพท์ ขนมจีนต้มเสร็จละเมื่อกี้นี่จับหัวอย่างดี กินขนมจีนเด้อพี่น้อง ในคลิปทำไอ้วิธีทำไอ้ขนมจีนน้ำยาไก่นั่นก็ไอ้น้ำยาป่านั่นก็ มีบนแบบพอหอมปากหอมคอพี่น้องเลย เดี๋ยวนุชไปตักไอ้น้ำยาขนมตีนขนมตีนขนมจีนกันเด้อโอ้ย พูดผิดพูดถูก กว่าก็ชิงพูดตกว่า นี่ น่ากินไหมเดี๋ยวมันจีฮกตะแคงหลายก่อน เดี๋ยวเลื่อนพักมาก่อนนะแป๊บนี่ น่ากินไหมพี่น้อง น่ากินอยู่เด้อเนาะ ผักก็หลายอย่างอยู่ ผักก็มี กระเฉด ใบบัวบก ผักกระถิน ผักกระถินก็มีนี่ มีชะอมนิดนึงผักชี มะเขือพวงมะเขือมีลูกนึงแล้วก็ฟักดินฟ้ามีอยู่สามแฉกแล้วก็ มีอยู่สามอันน้อยๆมากินขนมจีนกันพี่น้อง มองไม่ค่อยเห็นก็อย่าว่าเด้อเพราะว่ามันอืม โทรศัพท์มันจอน้อยด่า ไม่ค่อยเห็นหน้ากันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ อืมเห็นแล้วมั้งคะเนี่ย วันนี้มีทาปากแดงนิดนึง จะไปเอาไอ้หนังหมู สั่งเพื่อนเอาหนังหมูมาให้จากร้านอาหารไทย จะทำเอจักจะทำแคบหมูหรือจะทำหมูกระจกก็ยังไม่รู้เลยดูซะก่อน แล้วแต่อารมณ์อีกแหละจักจะทำอะไร หลายอย่างพูดทำนู่นทำนี่ทำนั่น ส่วนมากนุชจะไม่ค่อยทำอาหารลงให้ดูดอกเพราะว่ามัน มันเออมันยากกับการถือกล้องตั้งกล้องขยับไปขยับมามัน เพราะว่ามันผัวก็มีอยู่ ถ้ามันอยู่กับพ่อช่วยกันได้อยู่ ใครจะว่ากินซกมกซุ่มซามกินมือ จังมันเถอะลางมาแปดสิบแปดตลบเลยมือ ไม่ต้องไปสนใจนะพี่น้อง มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอย่างว่าแหละเนาะ ถั่วงอกก็เพาะเอาไว้แล้วแต่ว่ามันยังไม่งอกขึ้นมาเด้อ ชิมกันเด้อ อืม แซ่บ กินด้วยกันเด้อพี่น้องเลย กินมื้ออยากขนมจีนน่ะ ผักนี่ ล้างแล้วเด้อ ทุกอย่างที่ว่านุชทำกับข้าวต้องล้าง มันมันก็ต้องสะอาดแล้วเนาะเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ฉีดยา ผักเพิกนี่ฉีดยาหมด เองไม่รู้ เกะกะเก้าอี้ เห็นผักบ่จ้ะ ผักหลายเติบ กินไม่หมดก็ไปกินวันไหนเนาะ ของมันแพง ใครจะมากินหมดในเวลาเดียว ไม่ใช่อยู่อย่างเก็บตำรวจอย่างบ้านเองได้ อยู่อยากก็หากินเด้อพี่น้องเลย นุชก็จะกินคำใหญ่ๆอย่างนี้แหละใครว่าจำหอมเถอะเนาะ กระถินไม่อยู่สามพวงกับแพงแพง สองสามร้อยบาทเองเว้ย เราไปเอาหนัง หนังหมูก็เพื่อนเรียกว่าจะมาทำกับข้าวให้ผัว แต่วันนี้เขาจะพาไปดูกล้องไม่รู้วันนี้ สตอ แกะอันนี้มันออกก่อน ไปแล้วมันกิ้งไปแล้ว เขือพวง วันนี้ได้มาลงคลิปเร็วอยู่ ทำง่ายๆพี่น้องเอ้ย ขนมจีนไม่ยาก ให้แค่น้ำปลาร้าก็น้ำปลาร้าอร่อยก็ ถึงชูรสก็พอละ กระชายนี่ก็เป็นยาอย่างดีด้วยนะยาระบายยาเย็น ตีนไก่เปื่อยเปื่อย ต้มใส่เกลือจักนิดนึงแล้วก็แช่น้ำเย็น มันจะยุ่ย มันจะไม่มีไอ้นี่มันจะหล่นดี มันจะไม่เปื่อยเกินไปน่ะ ไอ้ที่ว่ามองข้างนอกบ่อยๆไม่ใช่หรอก บ้านติดถนน เลียเอาเหอะ โอ้ยเป็นหวัด นิดนึง ลืมล้างเล็บ จำเถอะ ตายก็ตายคนเดียวตรงนั้นพี่น้อง คนอื่นก็ทาเล็บกินข้าวมือสมเทียปะ โอ้ยนาทีละ กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินน้ำไม่ได้เพื่อนมันรีบเพื่อนเอ้ยเพื่อนมันอะไร เพื่อนก็รีบนะ แกไม่สบายใจลูกแก ไปรับลูกดาวะ อืม ไปละจ้าพี่น้องคิดถึงทุกๆคนจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า